วันนี้พวกเราจะไปไหนกัน
เราจะไปใต้บ้านกันนะคะ
ใต้บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสถานีหัวลำโพงทุกคนลงแล้วทางออก3แล้วทุกคนก็เดินมาเลี้ยวขวาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูกันไป
ไป ไปเลย
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ทั้งหมดก็ 540 บาท โฟกัสไหมโฟกัสเถอะ เดี๋ยวไปดูกัน นี้เราก็กำลังรออาหารกันนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ วันอาทิตย์เราแนะนำนะคะก็คือถ้าจะมาวันหยุดธรรมดาก็คือต้องมาเร็วๆหน่อยนะคะ คนจะเยอะ
ต้องมาตั้งแต่ร้านเปิดดีกว่า
ใช่ค่ะ คนจะเยอะนะคะ
คนเยอะมากเยอะไม่ไหว
แนะนำให้มาวันธรรมดาค่ะ วันธรรมดาคนจะ วันนี้เรามาวันอาทิตย์นะคะคนก็เลยเยอะหน่อย เรามาช่วงบ่ายโมง
ดีที่แบบที่เขาแบบยกโต๊ะมาให้เราเลย
แนะนำว่าพี่พนักงานที่นี่ใจดีมากพูดจาสุภาพเรียบร้อย เหมาะกับคนแบบเรา
อันดับหนึ่ง
รู้สึกยังไงบ้างคะ สอบถามเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีครับ อ๋อ กินข้าวมายังคะ หิวข้าวไหมคะ
นี่ขยันถามนู่นขยันพี่
อะไรอ่ะ
Not yet, not yet.
อ๋อเดี๋ยวยังเหรอ ได้สั่งข้าวยังคะ ไม่ทำไมไม่สั่งคะ
Not hungry.
ทำไมไม่หิวคะ
กุมขมับแล้วนะ ไอ้นู่นก็พูดไม่ได้ไอ้นี่ก็ขยันถาม
ทำไมพูดไม่เพราะเลยคะ อ๋อไม่ใช่ทำไมพิมพ์ไม่เพราะเลยคะ ไม่ได้พูดพิมพ์ไม่พอไง ทำไมพิมพ์ไม่พอเลย อ้าว
เครียดเครียด เครียดกว่าการเข้ามหาลัยก็คือการคุยกับมึงนะ
พอเถอะเฮ้ยเพลงอะตอมหมอเป็น FC อะตอมใช่ไหมคะโอ้ชอบเหมือนกันค่ะ What? มารีวิวน้ำนะคะ นี่ก็คือโกโก้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือชาเขียวค่ะ ส่วนนี้ก็คือ
สตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดาค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ
เลมอนโซดา
เลมอนโซดาค่ะ ก็จะมารีวิวโกโก้ที่เรากินนะคะ
ไม่ได้รับรูปแล้ว
โกโก้ก็คือ นมล้วนๆค่ะ อร่อยค่ะ ไม่หวานมาก
เป็นรับรูปที่ไม่อยากวาดเยอะ
อืม
ดีครับ ดี
ชาเขียวเป็นไงบ้างคะ ชาเขียวเป็นไงคะ
กินแล้วให้กินให้ดูหน่อย
ชาเขียว กินให้ดู
กินช้าไปเลย
กิน เป็นไงบ้างคะ รสชาติ แป๊บแป๊บ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ถ้าใครกินหวานก็คือขม แต่ถ้าแบบว่าคนที่ชอบกินหวานน้อยแบบนี้อยู่แล้วคือโอเคแบบโอเคมาก
อ๋อ ต่อไปนะคะ เราจะ interview คนต่อไปอันนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดาค่ะ
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
ตายแล้ว
ซ่าเปรี้ยวหวานครบจบในแก้วเดียว
มี เข้าใจความ
สุดยอดค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
ทุกคนคะคนเนี้ยเขาตอนนี้เขาพูดไม่ได้นะคะ
เป็นแผลในคอเจ็บคออยู่
ใช่
พูดไม่ได้แล้วขยันให้พูดจริงๆ
นี่ตอนนี้ส้มจะมารีวิวข้าวนะคะ คือข้าวอะไรคะ
ข้าวผัดพริกแกงหมูเราสั่งไปแบบเผ็ดน้อย
นะคะ เราจะมาดู
ให้ทุกคนดู
คุณส้มรีวิวนะคะ
เปิดช่องเลยไหมล่ะพี่ ชิมนะชิม ชิมแต่คำว่าเริ่มมากอุ้ย
ชิมนะคะ ชิม เป็นไงคะ เป็นไงคะ ยังเคี้ยวไม่หมด
ไปแล้วก็สะบัด
อร่อยนะหมูนุ่มอ่ะ นุ่มแบบนุ่มเลยแล้วมันแบบ มันไม่มันเลย
นี่นะคะ เราจะให้ดูหน้าตานะคะ หน้าตา นี่คือหน้าตานะคะ มีน้ำซุปด้วยค่ะ น้ำซุปเห็ด ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
จานนี้80 บาท
80 บาทนะคะ ราคาไม่แพงมากนะคะ
ว่าราคาเข้าถึงได้ ทั้งแบบบรรยากาศทั้งอะไรเงี้ยเราว่ามันสมราคา
นะคะ ใช่ค่ะ
อร่อย
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบายอยู่กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะวาดธรรมชาติอยู่ครับ เป็นสะพานธรรมชาติ
นี่ บุ้งบุ้งทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ผสมสีอยู่นะคะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้
นี่ทุกคนและนี่ก็คือ
สวยมาก
ผลงานของเราสองคน
อืม
ศิลปะกับคนเลอะเทอะค่ะ เต็มมือ
กับเยเลย
แต่สนุกมากทุกคน คือแบบ ไม่ แทบไม่ค่อยมาทำอะไรอย่างนี้เลย พอมาทำอะไรแบบนี้ก็คือแบบดีมาก
สนุก
เปิดประสบการณ์
แล้วเขาก็ใช่เขามีเราแค่ซื้อแป้นวาดรูปจากเขาอันนี้200 บาท
200
แล้วก็หารกันคนละ100ส่วนสี
ฟรี
สีพู่กัน มีอันนี้ด้วย มีให้ครบหมดเลย มีอันนี้ให้ด้วย
อืม
มีให้ครบทุกอย่าง สีพู่กันน้ำ หรือว่าจะดินสอยางลบสกอตเทปก็มีหมดเลย
เทป
ทั้งหมดนี้ก็คือ
นักรีวิวตัวน้อย
200 จบ
200
เอ้ยอันนี้ผสมกันได้ปะอันนี้ใช้ปะเนี่ย
ใช่แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ถ้าใครสำหรับแบบไม่มั่นใจว่าแบบ
เฮ้ยมันเริ่มงอแงแล้วเพื่อน
ตัวเองวาดรูปไม่เก่ง เขาก็มีแบบเขาเรียกอะไรพิมพ์วาดให้
มีพิมพ์
รับรองว่า
กูอยากรู้เขามีปากกาให้เราปะวะ
มาแล้วคุ้มค่าแน่นอน
อืม ไหนโชว์ผลงานโชว์ผลงาน
ไอ้
สุดยอด
นะคะก็มาหา
ไหนแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นไง
ลอง ลอง ลองให้มันแน่นอนลอง
เอ้ยไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยยังไม่เสร็จเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งมากลัวเขา
ไหนจิตรกรตัวน้อยทั้งสองเป็นไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันยังไม่เสร็จเพื่อนกลัวเขา
ค่ะ
อันนี้เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรนะ
เป็นสะพานธรรมชาติบอกเขาไป
ทำไรอ่ะ
สะพานธรรมชาติ
ใช่
อ๋อ
ธรรมชาติของแท้ชาติหมายี่
อะไรนะ สภาพไม่ได้ยินเสียงเลยแม่ โอ้ โอ้ my god อันนี้ลงอะไรลงเงา มิติ
อย่า
อ๋อมิติใด
เขียนแค่ชื่อ
ใช่ใช่
ๆ มิติมาก ขอบคุณนะ
ฟังแล้วเพื่อนเพื่อนฟังแล้ว
อันนี้น่าจะจากศิลปะเป็นศิลปะแล้วล่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งต่อยกัน อย่าเพิ่งต่อยกัน อย่าเพิ่งต่อยกัน ในส่วนนี้เป็นไงคะ นี่ไปทำอะไรมา
อะไรอะผสมสีค่ะ
ผสมสีไหน
ศิลปะกับคนเลอะเทอะศิลปะกับยายเลอะเทอะ
เออ
เออผสมสี
เออ ชื่อตอนใหม่ศิลปะกับอะไรเอยใหญ่เลยเถอะ
ที่เขามีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะ
เฮ้ยมีผ้ากันเปื้อน
น่ารัก
ผ้ากันเปื้อนก็จะแบบมีหลายสีเลย
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
มาถึงผ้ากันเปื้อนค่ะ
ฉันหมายถึงผ้ากันเปื้อนค่ะ
นี่ก็อะไรนะ ศิลปะกับยายเลอะเทอะ
ของความมั่นคงมาอีกแล้ว
เอ อ แล้วอันนี้เมื่อไหร่จะเสร็จคะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแรง ถ้าจะตอบว่าอีก2 ปีก็นั่งไปเลยนะคะ
มึงนั่งหรอเพื่อน
อืม
อ้าว
ไม่มีอะไรละ
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็ได้ทำการวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
เราจะมารีวิว
ธงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ๋อนี่เราไปถ่าย photo booth มา
ธงที่ใหญ่
นี่
น่ารัก
คนน่ารักสุด
ใช่ไหมคนนี้ก็น่ารักมาก
ๆ มันเป็นธีมแบบตรุษจีนตรุษจีนหน่อยนะคะ เขาแบบจะเปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆ ตอนนี้ตรุษจีนนี้ก็มีถึงประมาณวันที่
ใช่
24 กุมภาพันธ์
ก็ เตรียมรับทรัพย์เตรียมรับอั่งเปาอะไรกันได้เลยขอให้โชคดีป
นี่คือธง เอาไว้ตั้งกว่านี้ไม่ได้เหรอ ธงยาวไปั
งๆเฮงเฮงเห็น
ปลายธงอ่ะ เนี่ย
ไอ้น้ำเคลียร์แล้วกันนะเพื่อน วันนี้ก็จะปิดคลิปแล้ว
โอ
อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
ใช่อันนี้ก็คือผลงานของเรานะคะยังไงก็วันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน
แม่ม้า